เรื่องราวของกลุ่มเพื่อนวัยรุ่น 5 คนรวมตัวกันไปพักร้อนในบ้านกลางป่านะคะ ก่อนจะถูกตามล่าจากฆาตกรหน้าหมีที่ออกไล่ล่าพวกเขาอย่างไม่ลดละ ความลับในอดีตที่พวกเขาร่วมกันปกปิดกำลังจะกลับมาเอาชีวิตของพวกเขาทีละคน นักแสดงเรื่องนี้ก็ประกอบไปด้วยแชมป์ กานต์พงศ์ผู้กำกับนะคะ แล้วก็ยังมีบี๋ ธีรพงศ์ ปังปอนด์ อัครวุฒิ แคร์ ปาณิสรา ฝน ศนันธฉัตร เฟี๊ยต ภัทชา แล้วก็นักแสดงมากฝีมืออีกมากมาย โดยทั้งหมดได้เผยถึงการทำงานในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
เลยก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะอย่างที่บอกว่าทั้ง CG เอฟเฟกต์แล้วก็คิวบูอะค่ะ พวกเราทุกคนก็คือมีส่วนร่วมในสิ่งนี้กันหมดเลย
ที่เรื่องหมีเพราะว่ามันน่ารักมัน contrast กับการที่ว่าเป็นตุ๊กตาหมีมาไล่ฆ่าคนอะไรเงี้ยเพราะคนจะนึกไม่ถึงแล้วก็อย่างหนึ่งคือหมีมันกลมกลืนกับ location ได้ที่เป็นแบบร้านกาแฟเป็นโรงแรมรีสอร์ทเล็กๆอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าและอย่างหนึ่งคือเวลาเลือดเราจินตนาการว่าเวลาเลือดมัน ฆ่าเนี่ยเวลาเลือดมันกระเด็นไปโดนขนหมีอะไรเงี้ยมัน visual มัน น่าจะออกมาสวยอะไรเงี้ยครับ CG ก็ จริงๆเป็นเหมือนจุดหนึ่งจุดขายของหนังครับจริงๆเรารู้สึกว่าหนัง slasher ถ้ามันไม่เห็นการ ฆาตกรรมถ้าไม่เห็นฉากฆาตกรรมอะไรเงี้ยครับเหมือนตอนที่สมมติว่าจะฆ่าแล้วถ้าเราตัดไปเป็นฉากอื่นอะไรคนดูมันอาจจะไม่สนุกรู้สึกว่าอยากให้มันเห็นเต็มๆไปเลยว่าตอนที่โดนฆ่าตอนที่แบบถูกฆ่าเนี่ยมันถูกฆ่ายังไงโดนฆ่ายังไงฆาตกรรมมาคือยังไงเราก็คือตรงนี้เราก็ใช้ทั้ง CG แล้วก็ใช้ Special Effect มาช่วยครับ
แน่นอนว่าได้ความบันเทิงแน่ๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ ผมว่าจริง ๆ แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับมิตรภาพ ก็มิตรภาพนี่แหละทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ ซึ่งเรามองว่าเพื่อนควรจะเป็นคนที่อยู่ข้างๆเรา แต่ว่าในเรื่องนี้จะเป็นอยู่ข้างๆจริงไหมหรือว่าไม่จริงอะไรเงี้ยครับผมก็ทำให้เรารู้ว่าตัวตนของคนเป็นยังไง
ฝากภาพยนตร์คืนหมีฆ่าของพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ